โอ้ แม่นี่เป็นหยังนี่ต้นหยัง
ต้นโชคเก้าชั้นต้น
โอ้มีเกสรน้ำพร้อมแล้ว
อืม
มีเกสรแล้วด้วยนะคะทุกคนอันนี้ต้นนี้แม่ดูแลไว้ให้นะสวยมากแล้วน้องมีหน่อแล้วด้วย สวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้ามา
<laughs> วันนี้มากับอีแม่ อัน
แม่จะพาเข้าสวน
แม่จะพาเข้าสวนบ่
ไปดูสวน
ไปดูสวนมาซ่านเดี๋ยวไปดูสวน กับแม่อ่ะอ่ะ อันนี้เป็นโรงเรือน ที่ ทำไว้ชั่วคราวก่อนเนาะ แฉะๆนิดนึงเนาะ โอ้ยเป็นยังไงแม่โชคกาชันแม่อู้ แม่เพิ่งอันนี้ อู้อันนี้สวยจังเลย อันนี้เลี้ยงไว้นอกตู้เนาะ ปลาแตกกอบักใหญ่
นี่แตกกอแล้ว
อันนี้มันเป็นบอนใบไผ่หรือยังไงนี่คือหอมแท้
เขาเอื้อนผักนี่นะคะ
<laughs> อันนี้ผักหอมเปนะ
หอมเปรย์
เป็นผักนะคะทุกคน หยอกหยอก อันนี้เป็น จำไม่ได้ ไม้สีหมอกทุกคนไม้สีหมอก อ่าหรือว่าเป็นพระโมคคัลลานะก็ไม่แน่ใจนะตัวนี้อยู่นอกตู้ ช่วงนี้ไม้นอกตู้ก็สวยงามนะนี่ ไปดูโชคเก้าชั้นกับแม่ดีกว่า นี่ใบใบพวกนี้มันโดนแดดเนาะมันมันเหี่ยว
ต้องเอาออกก่อน
เอาออกแม่เด็ดออกหมดเลยเด็ดเกลี้ยงเลย
โอ้ไหม
โชคเก้าชั้น ดูต้นนี้ก่อน ต้นนี้ โชคเก้าชั้นสวยสวยทุกคนนี่ใบเก่าจะ ใบเก่าเขาจะไหม้นะตอนที่โดนแดดจัดๆแดดเยอะๆไหม้หมดเลยแต่เนี่ยมีสีชมพูเข้าแล้วนะนี่สวยมากเลยเป็น เป็นโชคเก้า เก้าชั้นที่มีสามสีนะ มีสีเขียวแล้วก็เนี่ยมีสีชมพูเข้าแล้วก็มีสี สีเขียวอ่อน ลายสวยมากโชคเก้าชั้น โอ้แม่ก่อนนี่เพิ่นให้ดอกแล้วต้นนี้แม่ เขามีเกสรดอกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวต้องได้ผสมนะถ้าเขามีอัน เขามีเกสรตรงนี้ขึ้นมาเราต้องผสมแล้วแหละแต่ว่า จะมีคู่จะผสมหรือเปล่านาะ มีหนอแล้วน้ำ ไหนไปดูหน่อเขาสิ นี่ไงเนี่ย มีหน่อแล้วเนี่ยต้นนี้ยกยอดได้เลยนะเนี่ยทุกคน ถ้าอัพกระถางใหญ่ได้เลยนะเนี่ย ใส่กระถางแบบ เป็นเป็นเข่งอะใส่เข่งใหญ่ๆ ใหญ่มากเลย อันนี้เป็นโชคเก้าชั้น เขียวแต่ทรงใบสวย อันนี้ก็งามนะแม่เนาะ สดชื่นมากเลยนะ ช่วงนี้เขาโดนฝน อุ้ยต้นนี้หนาใบสวยขนาดเลย
ใบใสดี ใบใสใบ
ต้น
หุ่งดี
แม่บอกใบใสดี
ใบมันใสมันสวยดีนั่นน่ะ
อันนี้ เป็นไม้ หน้าใบกว้างมาก หน้าใบสวยนะคะ ใบนี้ใสกิ๊กเลย เป็นไม้เข้มแล้วก็มีด่างชมพูนี่ เป็นไม้ดำนะต้นเนี้ย แต่ว่า เขาจะให้ด่างชมพู ตัด
ออกดอก
สวยมาอีกแบบนึงเลย อันนี้ อันนี้หน้าใบแบบนี้กำลังนิยมนะ หน้าใบกว้าง แล้วก็ก้านสั้นแบบเนี้ยกำลังนิยมกันเลย ใบนี้มันหัก ตอนที่มีการเปลี่ยน เปลี่ยนกระถางไปรอบที่แล้ว สวยเนาะต้นนี้เนาะ โอ้โห ใบมันวาวเลยต้นนี้ อันนี้ก็สวยด้วยแม่
กำลังสิขึ้นเลย
มีดอกแล้วด้วย
กำลังขึ้นถอดยอดถอดดอกขึ้นยุ่น
มีดอกด้วย อันนี้ก็ก้านสั้นเหมือนกันทุกคน ก้านสั้น แล้วก็หน้าใบกว้างๆ แล้วก็ขอบใบเขาจะ เป็นพลิ้วนะคะ เป็นรอนพลิ้วสวยงาม ด่างลายหินอ่อนเลยนะต้นนี้ นี่ เริ่มมีสีเข้าแล้วนะนี่สีออก ส้มๆ เห็นไหม ใบแก่เขาจะให้เป็น ด่างส้มๆแบบนี้เลย จะชัดไปเรื่อยๆ ออกดอกแล้ว ออกดอกแล้วเนี่ยเขาจะเริ่มออกดอกกันแล้ว
เริ่ม กำลังเริ่มออก
นี่ต้นนี้ตอนที่ร้อนนี่ไม่รู้เกือบจะไม่รอด ไหม้หมดเลย ตรงไหนที่ด่างจัดเขาก็จะไหม้หมดเลยนะคะทุกคน แต่พอฝนมาเนี่ยดูใบใหม่เขา สวยสดชื่นมาก ตัวนี้ก็ก่อก็เริ่ม อุ้ยตัวนี้งามใช่ไหม
ต้นนี้แต่กี้วันสิบ่รอดแล้วนะไก่ตอด
ใช่ นี่บอ
นั่นนะ
โดนโดนฝูงไก่ถล่ม
เออไก่
โดนฝูงไก่ถล่มบอ
ใบซอยเบิ ดนั่งอยู่ใบเดียวกี้ดี
<laughs>
โอ้ยตายขนาดนั้น
รอดแล้วนางรอดแล้ว นี่มีสีชมพูเข่าแล้ว เข้าสีชมพูแล้ว นี่ทุกคน ด่างแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ด่างสสเตียเหรอ หรือด่างแบบลายหินอ่อนอะแบบเนี้ย เดี๋ยวตรงนี้แก่ตัวไปเขาจะเป็นสีชมพูเหมือนใบเนี้ย อืม เริ่มเข้าชมพูแล้ว เห็นไหม สวยไหม อันนี้ก็ด่างชมพู อันนี้เพิ่งจะออกใบใหม่มา แฉะๆนิดนึงเนาะ นี่ก็สวยเด้ อันนี้เขาเป็นไม้เตี้ยนะ เป็นไม้แบบ ทรงแบบก้านสั้นๆเลยทุกคน ด่างสวย
แต่มันมีหางใส่หางใหญ่ๆ
ฮะ
ให้มันแตกนะ
ใส่หาง
ให้มันแตกใส่หางสิ
ใส่ใส่ใส่กระถางไหม
ใส่กระถางไม้นะกระถางสีใหญ่ๆ
อื ม
เนี่ยต้นนี้ก็
อืม
หากมันสิออกมาข้างนอก
อืม
นี่มันกระถางมันน้อย เลยบ่
แม่ยกต้นนี้ขึ้นมาเบิ่งนะแม่
เนี่ย
ใช่ นี่
ตัวนี้ก็สวยนะเนี่ย
นี่คนดูแล <laughs> อันนี้คนดูแลโชคเก้าชั้น แล้วก็บอนสีนะคะ ให้เบา นี่ไง ช่วงแดดเนาะนี่
อืมมันแดดแล้วก็
เธอสู้ชีวิตมาก <laughs> เธอสู้ชีวิตมากดูนี่ไหม้หมดเลย
อันนั้นไก่ตอด
แต่พอเขาโดนฝนนี่เห็นไหมทุกคนใบสวย
สวยดี
สวยงาม สวยงาม นี่ แม่อันนั้นดิ สีดำๆนั่นแม่ คืองามแท้ สีดำๆ
นี่
อืม ยกขึ้นมาเบิ้ง
นี่บ่ทันได้นั่นน้ำมู
หลอกหลอกใช้แกล้งแม่อีกแล้วให้ยก ตัวนี้ อันนี้ก็โดนดูทุกคนเนี่ย ไอ้ที่เป็นรูๆไม่ใช่อะไรนะ อ่า เมื่อก่อนมันอยู่ด้านนอกมันบ่
ไก่อืม
ตะกี้อยู่ด้านนอก แล้วก็แม่ก็เลี้ยงไก่
ข้างนอก
พ่อกับแม่ก็เลี้ยงไก่ ไก่มาจิกทุกคนเนี่ยเป็นรูโหวหมดเลยนี่รอดจากไก่มานะเนี่ย แล้วก็เขาก็มาโดนฝน ขึ้นใบใหม่มานี่คืออันนี้สวยนะ ใบดำๆนะแม่เนาะ มันวับเลยเนี่ย มันวิบวับเลยใบ แล้วนี่ให้สีส้มมาสวยมาก อันนี้ใบนี้สวย ตัวนี้ต้องเอาไปผสมรอให้เขาออกดอกออกเกสรก่อน แล้วก็เอาไปผสมกับไม้ด่างต้นอื่นๆน่ะ จะสวย
ต้น
อืม สวยสวย
มันน้อยก็มูตะกี้มันน้อยก็มูน่ะต้น
อ่า ทั้งไก่ทั้งแดดมันบ่
แดดทั้งยังมันก็ขึ้นมาได้
อืม
มันก็จะขึ้น
อันนี้ก็ด่างสวยได้ไหม นี่ อันนี้เขาด่างแปลกๆเนาะ
อืม อืม
เขาด่างแบบแปลกๆนะทุกคนแต่สวยนะเนี่ย อันนี้ก็โดนไก่เนี่ย พิษของไก่ทั้งนั้นเลย <laughs> เหลืออย่างละใบสองใบ ตอนนี้เอาเข้ามาหลบไก่ในในโรงเรือนแล้วเมื่อก่อนยังทำไม่เสร็จ มันก็จะแบบวุ่นวายกับไก่อยู่ นี่ อันนี้ก็คือจะเป็นโชคเก้าชั้นที่เบาเก็บมาตั้งแม่ไว้นะคะ ตัวนี้สวยมากเลย อันนี้คือทรงใบเขาสวย ตัวนี้ทรงดี ชอบ ถึงเขาจะด่างไม่เยอะนะ แต่ต้องรอดูพวกลูกๆเขาอะ พวกนี้คือถ้าเชื้อเขามาแบบเนี้ย เราหา ไม้ชมพูผสมเข้าไปอีก น่าจะสวยนะ คิดว่าน่าจะสวยนะ เพราะว่าหน้าใบเขาสวยมาก เป็นไม้ทรงหน้าใบกว้างๆนะคะ ทรงดีอะ ต้นเนี้ยทรงดี ทรงใบสวย ก้านก็สั้นด้วย ก้านสั้นมากๆนะคะ โอ้ แม่นี่เป็นหยังนี่ต้นหยัง
เป็นต้นโศกเก้าชั้นต้นเนี่ย
ต้นโชเก้าชั้นด่าง
อืมต้นเก้า
โอ้โหมีเกสรน้ำพร้อมแล้ว
อืม
มีเกสรแล้วด้วยนะคะทุกคนอันนี้ต้นนี้แม่ดูแลไว้ให้นะสวยมากแล้วน้องมีหน่อแล้วด้วย
อืมออกนอก
สามารถ ยกยอดได้แล้วนะตอนนี้แต่ว่าเดี๋ยวรอก่อนอันนี้ต้องเพิ่มไอ้นี่ให้เขาแล้วแต่ว่า เดี๋ยวต้องไปหาซื้อกากมะพร้าวมาก่อนทุกคนเนี่ย คือรากเขาโผล่แล้วต้องเอามะพร้าวมาหุ้มให้หมดเลยไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะช็อกไปเดี๋ยวเขาจะหยุดการเจริญเติบโต ต้องหาก้านมะพร้าวมา ให้แม่แต่สวยไหมต้นนี้สวยไหมทุกคนใครชอบกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะอันนี้โชคเก้าชั้นที่แม่ดูแลไว้ให้นะคะโอเค แม่เอาลงได้เลย
สวยสวยดีติ
<laughs> สวย
ต้นไม้
คนดูแลให้นะคะ โชคเก้าชั้นระวังเวลาที่เราดูแลหรือทำอะไรพยายามอย่าให้ใบเขาหักเพราะว่าถ้าใบเขาหักแล้วปุ๊บมันจะเสียทรงทันทีเลยจะไม่สวยนะคะ นี่ เดี๋ยวมาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่ง มาดูต้นนี้นี่ ต้นนี้ก็สวยนะเป็นแต่ว่าทรงใบเขาไม่กว้างนะเป็นทรงใบเรียวๆนะทุกคนแล้วก็อ่า เพิ่งจะพ้นร้อนมานะคะใบแห้งก็เริ่มเริ่มจะหมดแล้วต่อไปก็เริ่มจะมีแต่ใบที่มันสดชื่นแล้วก็ใบใหม่ขึ้นมาด่างสวยมากนะคะด่างสวยมากแล้วก็เห็นไหมตอนนี้ พอเขาเริ่มได้อายุนะคะสีชมพูเขาเริ่มมาแล้วทุกคนเห็นไหมสวยไหม นี่ คือเขาจะให้เป็นสีชมพูนะเป็นโชคเก้าชั้นที่แบบว่า มีด่างสามสี สวยมากอันนี้ คือถึงทรงใบเขาจะเป็นทรงใบที่เรียวแต่อันนี้ก็คือเป็น เป็นอีกแบบหนึ่งที่สวยงามแล้วก็น่าเลี้ยงนะคะทุกคนสวยมากอันนี้ก็จะเก็บตั้งแม่ไว้ที่สวนนะคะฮักแฮงสไตล์ เดี๋ยวให้แม่ดูแลต่อไปนะคะ สวยไหมเอ่ย สวยมาก
สวย
แม่บอกสวยสวย
สวยสวยดี
สีชมพูเข้าแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูต้นนี้อีกชัดๆนะคะอันนี้จริงๆแล้วนะคะเขาเป็นไม้ที่ได้เชื้อมาจาก แม่เขาจะเป็นไม้ดำแล้วก็เป็นไม้ส้มนะทุกคนเห็นไหมพอพอเขาเริ่มแก่ตัวไปใบเขาจะเริ่มเป็นสีดำนะคะแล้วก็อันนี้เขาจะเป็นสีแบบน้ำตาลสีส้มนะแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เริ่มเริ่มให้เกสรแล้วด้วยเริ่มออกดอกแล้วนะคะ อันนี้คือทนแดดมากจะสังเกตเลยว่าใบเขาไม่มีรอยไหม้เลยนะทุกคนอันนี้เขาเขาคือผ่านแดดมายาวนานมากเลยนะจะมีใบตำหนินิดหน่อยก็ตรงนี้ตรงที่ว่า รอยไก่จิกนะอันนี้ไม่เกี่ยวกับความร้อน <laughs> รอยไก่จิกนะคะแล้วก็เขาจะเป็นทรงก้านที่แบบว่า เตี้ยกระชับเป็นทรงคอมแพคนะคะทุกคนอันเนี้ยอันเนี้ยสวยฟอร์มแบบเนี้ยสวยน่าเลี้ยงเป็นเป็นไม้ที่กำลังนิยมอยู่ตอนนี้อยู่เพราะว่า อ่าเขาจะเป็นไม้ที่ก้านไม่ยาวเห็นไหมก้านเขาจะไม่โผล่แบบยาวแบบโยงเยกนะคะอันนี้สวยหน้าใบกว้างนะคะหน้าใบกว้างมากนี่เห็นใบใหม่ไหม หน้าใบกว้างแบบนี้เลย แล้วก็มีด่าง แต่ขอบใบเขาจะให้ความแบบพริ้วนะคะ เป็นลอนแบบนี้นะคะ ทรงใบสวยมาก อันนี้ก็สวยน่าเลี้ยงอีกต้นหนึ่งเลย เราก็เก็บตั้งแม่ไว้ที่บ้านหนึ่งต้น เพื่อเอามาทำพันธุ์นะคะ แล้วก็ต้นนี้นี่คือแบบหนักอยากนำเสนอมากเลย ตอนแรกให้ทุกคนดูแล้ว อู้หนักเหมือนกันนะ นี่ อ่า ใบด้านล่างทุกคนไม่ต้องไปดูนะ เพราะว่าอันนี้รอย รอยฝูงไก่เขาถล่มมานะคะ แต่ให้ดูใบใหม่ตรงนี้สองใบที่ขึ้นมานะคะ ความสีสันเขาเริ่มมาแล้วเนาะ ใช่ไหมเนาะ เขาจะให้เป็นสีดำนะคะ แก่ๆตัวไปเนี่ย คือจะเป็นไม้ดำนะ แล้วก็เห็นไหมเอ่ย เขาจะมีสีชมพูนะคะ มีเส้นผ้าอยู่ทั่วใบเลย แล้วก็มีจุดด่างสีชมพูแบบชัดๆนะคะ อันนี้ยังยังไม่ออกเยอะนะคะ แล้วก็ใบใหม่มา สวยมาก ต้นนี้ใบมันวาวเลย สวยเนาะ เก็บตั้งแม่ไว้หนึ่งต้น
มันแทนต้นใหญ่ไปหนาบ่ถึงสิส่ำนี้วะ
ใหญ่แห้งเปี้ยนกระถางกับแห้งใหญ่ก็นี่
อืมสิเป็น
นะคะ คือกระถางยิ่งใหญ่เขาก็จะยิ่งใหญ่กว่านี้ เพราะว่าอ่ะเขาก็จะเยอะไปตามตามที่อาหารเขามี
อืม
แบบนี้นะคะ ก็ตอนนี้ก็พยายามสะสมพันธุ์ไม้ไว้อยู่นะคะ เอามาตั้งแม่ไว้ที่สวนนะทุกคน คือตอนเด็กๆเอามาเลี้ยงเหมือนจะไม่โตเนาะแม่เนาะ แบบ
ตัวเล็กๆน้อยๆ
ยุกยิกยุ้มยิ้มยุ้มยิ้มเหมือนเขาจะไม่โตแต่พอผ่านเวลาไปนะ พอเขาได้อายุที่เหมาะสมทุกคนพออ่าเขาเริ่มแข็งแรง การเจริญเติบโตเขาก็จะดีขึ้น รากก็จะทำงานเร็วขึ้นไวขึ้นนะคะ เนี่ยพอเริ่มโตเขาก็จะเริ่มหนาแน่นขึ้นมาแล้ว แบบนี้เลยนะคะ มันก็จะแคบๆอยู่เนาะเขาต้องขยายออกไปอีกจักหน่อย
มัน ย้ายไปฮอดพุ่นละ
อ่า
ข้างนอก
แต่เดี๋ยวค่อยๆทำไปนะคะ ทุกคนค่อยๆทำไป อันนี้ก็
เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ก่อน
<laughs> แม่บอกเอาไว้สำนีก่อน <laughs> คนดูแล เดี๋ยวพามาดูสวนชมสวนแม่แค่นี้ก่อนเนาะ แล้วคลิปหน้าไปเจอกันใหม่นะคะ ตอนไหนที่เมื่อไหร่ที่กลับบ้านก็จะพาทุกคนมาอัปเดตนะคะ คลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
บ๊ายบายนะคะ ฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะคะ แม่ก็มาพามาชมโชว์เก้าชั้นที่แม่ดูแลไว้นะคะ แล้วก็พาไปดูด้านหลังพ่อก็กำลังเกี่ยวหญ้าให้วัวอยู่นะคะ ไปฝากติดตามด้วยนะคะ ฮักแฮง สไตส์ บ๊ายบาย